สบายดีพี่น้องทุกทุกท่าน พี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าคิวก็จนบ่ได้เขียน <laughs> มาหาบเงินพี่น้องเอ้ยเงินทำบุญจากเอื้อยทาง อเมริกา บอกอยู่บ่เทานหนึ่งนั้นบ่ได้เลย
บ่เฮ้ย
บ่บอกเนาะ
ทานได้บ่ได้นะบ่ต้องว่าวเฮ้ยเอ้ย
เออ <laughs> พอว่า
สบายดีท่านผู้ชม
วันนี้กาขอติดรถบาบอยมาพี่น้องเอ้ยได้หาบเงิน อันสามร้อยสี่สิบดอลเนาะ
ดอย
กา อันโอ้ยว่าบ่ถึงพี่น้องเอ้ย
ทำบุญ อืมตื่นตัน
ตื่นเต้นตื่นตัน
เป็นเป็นเงินที่ข้าเจ้าร่วมทำบุญสร้างศาลาวัด
แม่ แม่
บ้านนาโมงพี่น้อง
เอาก็สิไปแต่เอาเงินบาทนี่ไปให้เพิ่น แต่เงินทำบุญนี่เด้เพิ่นอยากได้สองเสาพี่น้องสองร้อยดอลเพิ่นสิเอาสองเสา
เสาละสามพันบาท
เรือนี่สิเป็นห้องไผเฮาบ่เว้าเด้อพอกันคลิปหน้าตัวนี้นะพี่น้องแต่คลิปนี้นะนี่นี่นี่
เอา ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋าสบายดี
จ้า ยัง ยังต่ออยู่พี่น้องต่อจนพ่อคลิปไปเนาะเอาไปแลกเงินซะก่อน
มีการให้ติดตามตอนต่อไปอยู่
แม่ แต่นี่สิเป็นห้องไผยังบ่ฮู้เด้อสามใบนี่เด้อ
นี่เด้นี่
แต่ว่าสองร้อยนี่
นางนี่ที่ที่บอลกูไปกินโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยมึง
หัวซักหัวขวมเอ้า
อ๋อ ถอยออก รถเขามาเขาสิออกอยู่
เพื่อร่วมทำบุญนำเพิ่นสิเอาซองเสาเด้อเอ่ยทางอเมริกาแม่น้องหมวยค่ะแม่น้องอหมวยน้องทางอเมริ
มึงเบิ่งในโหลดกูสิตามเขาเลยนี่
กา เอาเอาสนิทซะก่อน
อืม
<laughs> พี่น้องก็ทราบผมก่อน แรกแล้วค่ะพี่น้อง เงินสามร้อยสี่สิบพี่น้องได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยแป๊บหนึ่ง หอนเฮือนแล้วพี่น้องหนากำหนาดำพี่น้องเลยไปมื้อเช้าเนี่ยบริเคียนคิวฮะก็มาเขียนตะกี้นี่ หนากำหนาดำพี่น้อง
กินหนังพี่น้อง ที่แต่เช้าผมมาเกี่ยวกับตัวกับตัวไอ้นี่ เอ้าปลาลงแต่แดดไปยังไง สบายดี
พี่น้อง
สบายดีป้าลูกไหมลูก
ออกมาตรงเฮียนถงเพิ่นนะพี่น้องขาดอ่ะปางสั่ง
มาเอารถโกหมมาแม่
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยทาง ทางอเมริกาเด้อจ้ะเด้อแม่น้องอมวยเนาะ ที่ ที่ ใจบุญใจกุศลเนาะฝากเงินมาต่อยอด ประมูลเสาต่อยังเอิ้นอันยังก็แม่ลืมนะ มุม
เออ ของเสานะ
อีแม่เขียวนะ
เที่ยวนั่งอยู่นั่งจีนเลยเช้า
โทษโทษนะ นี่ได้พี่น้องเฮาแลกเงินดอลออกมาจากธนาคารน่ะขึ้นแล้วบางหันนะเฮาแลกร้อยหนึ่งได้สามพันบาท บาทนี้ร้อยหนึ่งได้ สามพันสามบาท จากพอดีเป็น เพิ่นสิประมูลเอาเสาสองเสาพี่น้องได้สองเสาค่ะเพิ่นว่าให้ลงซื้อเรียงน้ำให้เพิ่นเด้อให้ประบ้าน ประกาศลงซื้อเรียงน้ำให้เพิ่นคักแน่ว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยเลยล่ะแต่ตัวนี้เบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง โตอีกร้อยดอนร้อยกว่าดอนสิเป็นของไผหยัดไว้ซะก่อนเนาะ ติดตามคลิปหน้าพี่น้องสิมีของไผแน่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอน สิไปหาคนดังนำพี่น้องเลย คนดังของ ในใจของแต่ละคนนั่นแหละ <coughs> นี่ อืม สองร้อยดอล เป็นเงินสามพันสาบาทพี่น้องเอ้ยร้อยดอล กะสี เมื่อนี้เขาติดรถบาบอยไปเนาะเพิ่นก็ไปธุระก็เลยติดรถไปทางเดียวกัน เข้าบอนเดียวกันเนาะก็เลย ติดรถเพิ่นไปจัง บ่เปลืองน้ำมัน <laughs> แถมไปบ่ได้ค่าน้ำมันเพิ่นอีกได้อพี่น้องนั่งไปฟรีๆเซยโกโก้ <laughs> สอบอเนาะพี่น้อง เงินก็เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง เงินดอนก็ได้เพิ่มมาสี่สิบบาทตะกี้ได้สามพันเต็มร้อยดอนนะ ขึ้นขึ้นแล้ว
มันไหลลง
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ ไปขำไปสู่ครอบครัวของเอื่อยเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนเงินคำหลังไหลมาเทมา ประสบในการงานทุกๆอย่าง ประสบความสำเร็จ ไปพี่น้องเพิ่นซานขาวบ่ จักหน่อยจังลงเนาะเพราะบ้านเพิ่นยัง
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวอยู่
ของคาร์บอยมันก็สิขา
พี่น้องท่านได้ที่อยากรวมสมทบทุนสร้างศาลาหงธรรมวัดบ้านเฮากะ มาทั้งหม่องทั้งที่ก็ได้เด้อพี่น้องบ้านนาโมงเมืองสะพุทองแขวงสะหวันนะเขต หรือว่าอยากผากผ่านยูทูบเบอร์แต่ละท่านก็ได้พี่น้อง ทุกๆท่านพร้อมสิเป็นสะพานบุญให้เอื้อน้องที่อยากทำบุญที่ใจบุญใจกุศลเนาะ หกพันหกพันสี่สิบบาทเด้อเอื้อยสิไป อัน เอาเสาเนาะต่อยอดเอาเสาว่าซั่นซะ เสาละสามพันบาทเอื้อยเพิ่นว่า ก็ตามนั่นแหละ อืมน้องวัดบานนี้พี่น้องเดี๋ยวรอถาแป๊บหนึ่ง
ไปไปคือเขาโอนะ
เพิ่นยังกินข้าวอยู่
คือเขาโออืมเขี่ยวนางไปเนาะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยละลายเด้อ แม่น้องอมวยเนาะทางเมืองอเมริกา เฮาก็ให้พรบ่เป็น
เขียวยังดีได้พี่น้องยังเกี่ยวนางได้จีได้แต่เช้า
ให้พรบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเด้จังไปพบเพาะพ่อบ้านเพิ่นพู้นแหละ ให้พรเนาะ ย่างลงวัดก่อนท่านผู้ชม ไปเบิ่งเขาเจ้ากินส้มเขาเจ้ากินข้าวเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าพักเที่ยงอยู่ หึ ยังเงินปิวไปแล้วบ่นี่ใส่โอได้พี่น้องเอ้ย เออเพิ่นซันเพิ่นกินข้าวอยู่เทิงพูพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศกินข้าวไปนำกันเลยเนาะหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เซิร์นแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มื้อนี้คือหน่อยกว่าเมื่อวานบ่ เนาะ
พวกขึ้นเมื่อแล้วก็
ได้ยังกินไหนก็ต้ม ต้มเป็ดต้มไก่ อยู่กัน
แค่มะม่วง
พอบ้านเพิ่นอยู่แจ้ได้นี่นะ บ่แหละ เออโอ้ย เสื้อสีทะเลนั่งหันหลังให้อยู่
กินทาย่างอยู่ดอก
กำลังกินข้าวกันอย่างนัวเนียไปเลยแสบนัว ไปลงไปถาเพื่อจะลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
กินบ่ร้อยเผ็ดๆนี่
กินหยัง
กินข้าว
นี่เลยพี่น้องสื่อ หนึ่งอาหารกา มีซื้อเฮาแหน่ แล้วก็ซื้อ หลายๆคนนั่นแหละที่มา โมทนาทานกันนี่เพิ่นก็มาจดกันนี่เนาะ ตัวลาวเด้อพี่น้อง มาถาเพิ่นอยู่พี่ดอกเอ้ยกะพิว ตกเด้อ อันนี้พี่น้องเทเสาเทแบบเลยได้ เสา แถวนี่ยังพี่น้อง สามแถวนั่นแล้วแล้ว คือสิแม่นเนาะ แต่ตอนนี้บ่ทันแก้แบบตัวแถวกลาง พี่น้อง มาบอกข่าวอีกเด้อพี่น้องเสาน่ะสิเพิ่มเอาอีกสี่เสาสักแปดเสาสิเพิ่มเอาอีกสี่เสาเป็นสามสิบสองคือเก่าพี่น้องเอ้ย จะเอาเพิ่มเอาอีกสี่เสาเนาะแต่จักเพิ่นสิเอาเพิ่มเอาข้างในยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เสียงไผ
เสียงผู้ใด
เสียงผู้ใดเสียงหวานแท้
เสียงคนงาม
มื้อนี้ยังพอบ่อยู่เนาะ
แม่นอย่าพอไปสังฆทาน
แจ้งอยู่บ่เฮ้ย อ๋อ ลืมจดมาสั่งเฮ้ย
ใช่
โอเค สายแดกมาอีกแล้ว
อืม จีแสดก
จะเปิดบ่
เปิด ปิดบ่
พี่ดูเองที่ถ่ายอันนี้
สบายดีลำซองพี่น้อง มาโม่เลยซ้ายเดี๋ยวนี้
มังโม่ มังโม่เด้อ แม่น้องอมวย ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นมา เพิ่นมาต่อเอาเสาสองเสายังเหลืออยู่บ่เสาพอ
ยัง ยังยังสองเสา
ยังสองเสาพอดีเลยเพิ่นให้ลงสื่อเสียงเรียงนามใส่เสาให้เพิ่นเพิ่นว่าหรือใส่อิหยังหั่นแหละเพิ่นว่า
อืม เออแม่แม่น้องอามวย
แม่น
แม่น้อง
แต่สื่อเพิ่นน่ะ เพิ่นอันนี้เพิ่นให้ออก
อามวย
YouTube สื่อแม่น้องอมวยนี่แต่ว่าสื่ออันนั้นที่เฮาสิอ่านให้พ่อบ้านอีกต่างหากบัดปิดกล่องพุ่นแหละ
อืม
สื่อเพิ่นเขียนมาให้นะ
ให้เอาซื้อลูก
แม่นอันนี้ออกสื่อ YouTube เนี่ยให้ออกสื่อลูกแม่น้องอมวย
แม่น้องอามวย
ทางอเมริกา
อืม
เอาเอาเสาสองเสา หกพันสี่สิบบาท
เจ้าเราสามพันเศร้า
เงินขึ้นนะเฮ้ยตะกี้เนี่ยร้อยหนึ่งครับไปแตกนะได้สามพัน
อันนี้ดีเจ๊
อันนี้ได้นี่
เออมันคือเงินร้อยหนึ่ง
สามพันเศร้าอืมเอ็งไปแตกมันสามพันถวน
สามพันเศร้า อืม
โอ้ดีดี
โม่บ่
ขึ้นเลยเลยยังใครยังหวะ
มูลค่า
หกพันบาท
ร้อยอย่าไปไกลมากมันแข็งนะ
ไปผักผักก่อนเลยมันถึง ให้พ่อให้พ่อให้เอื้อยเด้อ เดี๋ยวไปเลยเขาจะบอกตอนเรียนนำลังให้ตอนเปิดกล้องลูก
ใจเตี้ยนี่โลด มาโค้กับผู้อยู่
ให้บ่ต้องใส่ไม้เด้อให้ใส่อันนี้โดด <laughs> สั่งมาบาทอีได้พี่น้อง
เอาเนาะเงินคำกำแก้ว <coughs> ถือว่า แม่น้องอมวยเนาะมาจากสหรัฐอเมริกาจองเสาสองเสามีมูลค่าอยู่หกพันสี่สิบบาทพี่น้องเนาะ
สองร้อยดอล
เออก็ถือว่าเงินคำแก้วคันพ่อแม่ท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าคันว่าท่านเมื่อเศร้าให้ไหลเข่าเมื่อแรงปรารถนาสิ่งใดให้พ่อแม่ได้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนบ่ให้จนเงินใส่ นอนรับให้พ่อแม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้พ่อแม่ได้เงินแสนแบนมือไม้ให้พ่อแม่ได้เงินล้านคันว่าออกแต่บ้านเนี่ยพบแต่คุ้มเงินคุ้มคำเนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และปรารถนาสิ่งใดให้พ่อแม่ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนสาธ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุนำกันเบิดถูกทุกฐานเนาะ
ุ
พี่ใหญ่ก็มาเป็นนางข้างล่าง
อืม
จากสิมากับบ่มาโอ้ย
เอา แล้วนั่นแหละ
อัน
มีแต่สองคนในเกาะ
ฮัลโหล อ้าวมาอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าถือว่ายอดพวกเฮาก็พุ่งมาอีกแล้วอ่าถือว่า อ่านางผู้ทรเนาะได้นำมา อ่าจากแม่น้องอมวยอ่ามาจากสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่น
เฮ้ยกินที่มัน
ตาลำชิ้น
จอง อ่าเสา สองต้นพี่น้อง
ตั้งร้านเลย
อ่ามูลค่าสามมูลค่าต้นละสามพันหกพันสี่สิบบาทอ่ากระเท่ากับสองร้อยดอล เออเนาะพี่น้องเฮาถือว่าได้หับเลยเด้อเนาะได้จดก็พับหับเขาบัญชีเป็นที่เรียบร้อย
ถูกไรเดอร์ ไม่หับจ้ะ
อ่าถือว่าเงินจำนวนนี้บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเนาะอ่าล้วนแล้วแต่มาแพงไว้เป็นต้นว่าซื้ออุปกรณ์บ่อ่าหินปูนทรายเนาะอ่าและก็อิฐนี่แหละที่มาเห็นมาก่อนนั่นแหละพี่น้องเฮา
ปาด เฮ้ย ก็แดงแท้
มาเอาสิ <laughs> เอาถ่ายก่อนให้ อันเสานี่เรือสองเสาคือว่าสิต่ออีกบ่แม่นบ่พอสี่เสาบ่
อืม ต่อสี่แล้ว
ต่อสี่
สี่สี่เสาแล้วมันมามัน
น่ะ
จนนั้นเสาเนี่ยบัดซื้อบัดซื้อมันบ่ครบแล้วมันสิยากเนาะคือว่าเพิ่นจองเสาเพิ่นก็จะได้เสาจังซี่
สี่ก็ผู้ดีแล้วนี่มาอีกแล้ว
เสากับเสานะมันมีเสาหลายอยู่โอ้โห
เสาลายมันครบ
ครบแล้ว
กระเบิดแล้ว
ตามจำนวน
สองอันสุดท้ายฮามานี่
เด้อค่ะ
เอาก็อันนั้นแหล้วมันครบจ้ะว่า
แล้วบาทนี่ฮาว่าสิต่ออีกสี่เสาเป็นสามสิบสอง
บัดหลังจากมันครบแล้วบาดนี้สมมุติว่าเพิ่น
ของเสานี่ปกติเสาแปด
อันที่ครบนี่คือเสาที่มีอยู่มันบ่เจ้
เอาเสาแล้วสิเอาไปห้อยจะใช้ให้เพิ่น
เออครบ
แม่น
อันที่ว่าสิต่อนะบ่ยังบ่ทัน
โตสับแปดนะได้เบิดแล้ว
ยังสี่เสานะยัง
กันนะเด้มาอีกแล้วเด้สี่
บ่ได้สามสิบสองแล้วเพราะว่า
เอ้า
เอ้า
นางลดาจองเสา
สรุปแล้วก็คือเบิดไปแล้ว
จองไว้ห้าเสา
อันที่สิเฮ็ดใหม่ก็เบิดแล้ว
ค้างค้างค้างเอาค้าง
แม่นอยู่เฮาว่า
แต่สิเฮ็ดใหม่นั้นเบิดแล้วบ่ตัวเฮ็ดใหม่น่ะก็เบิดแล้ว
เอฟซีเพิ่น แม่นตามที่จอง
เอาก็ได้อยู่พอแต่คุณค่าเสาเขาบ่ทันได้ขึ้นค้างบ่ทันได้มีมันก็บ่อยากกันนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละยังว่าเฮาเฮาว่าทุ่มใส่เสา
มันหกพันนะคือว่าหกพันใส่เสาเดียว
เอาบอกพ่อบ้านเพิ่นไป
โลดเนาะ
ก็ได้
ไป
ผู้ลางคนเอาไปจองเสาเสาเดียวเพิ่นเอามาหกพันเอาก็ใส่หกพัน
ปักซอง เอาซูมไปปักซอง
อืมขอพาม
มาพี่มาพี่เงินหลายหมื่นได้สิถวายมานี่นะ
อืม
เจ็ดหมื่นกว่า
เสาน่ะบ่เบิดง่ายว่าซั่นพี่น้องต่อมาได้ตลอด
เจ็ดหมื่น อืม
เสาละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแสนก็ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าการสร้างศาลามันบ่ได้
อยู่ในเสาเดียวนะพี่น้องเอ้ย
กำหนดว่าเท่านั้นแสน
บ่แหละ
แม่น
เท่านี้หมื่นเนาะมันหลัก
บ่บ่บ่
แม่น
มันหลายมูลค่าหลายเป็นหลักล้าน
นั่นแหละพี่น้อง แม่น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 
เออสิไปกำหนดบ่ได้เด้ว่าเสาเท่านั้นเท่านี้
แม่นเฮาสิไปกำหนดบ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวเราจะสิปิดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะตอนนี้ก็ขอวางไว้ในซ้ำนี้สักก่อน
แล้วอยาก
พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้แก่เพิ่นก็มาเต็มเนาะเฮากา
พี่น้องบอยมามอบ มาถวาย ถวายเงินสามศาลา
แม่นถ้าว่าเงินสังสลาเฮ้ยมึงเว้ามึงเว้าแน่ <laughs> เสาน่ะบ่เบิดจักเทื่อพี่น้อง
มาเรื่อยๆ
<laughs> มาเรื่อยๆเสานะพี่น้อง
ถือว่ามาอีกแล้วพี่น้องรายใหญ่ๆเนาะ
เสาน่ะสามสิบสองเสาแต่บ่เบิดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
อ่า
เฮาก็สิขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณ
ถือว่า ประกอบ
เอื้อยใหญ่ใจดีทางอเมริกาเนาะ ที่ฝากเงินมาสมทบ ขึ้นสร้างศาลาประมูลเอาเสาสองเสาเนาะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านได้ที่อยาก สร้างศาลาต่อบุญต่อยอดต่อกุศลกา
ผู้ที่หนึ่ง
ยินดีพี่น้องเอ้ย
แก้ว
ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านเนาะ หรือว่าสิมาเองก็ได้พี่น้องวัดบ้านนาโมงเมืองสะพุทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
พันดอนพี่น้อง
ยินดีพี่น้องกำลังเป็นหูเป็นห่างขึ้น
และก็
หลังจากแล้วเราก็สิได้ม้างหลังนี้ลงพี่น้องเอ้ยเนี่ย
อ่าพ่อ
ที่สุภาพขึ้นอยู่ขึ้นกินข้าวกันแต่ละมื้อละมื้อเนี่ย
อยู่สองร้อย
ล่าดีเลยพี่น้องบ้านนี้ก็ว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัย
ดอนหน้า ดอนหน้าเฮ้ย
ดอนหน้าสาคอนโอ้ย
สาคร ดอนหน้า